วังหน้าหรือพระราชวังบวรสถานมงคลสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานหมู่พระที่นั่งบางองค์ จัดเป็นพิพิธภัณฑสถานเรียกว่า มิวเซียมหลวงที่วังหน้า เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า The Royal Museum at วังหน้า มีศาลพระภูมิหรือหอแก้ว เป็นศาลพระภูมิของพระราชวัง เช่นเดียวกับศาลพระภูมิหอแก้วของวังหลวง สร้างเป็นศาลขนาดเล็กคล้ายพระอุโบสถ มีเขาก่อรองรับโดยรอบ ตกแต่งประติมากรรมเครื่องศิลาจีน อาจจะเป็นเพราะศาลประดิษฐานบนเขาก่อ คนทั่วไปจึงเรียกเจ้าพ่อเขาตกอีกนามหนึ่ง กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย